เอาเปิดประตูนะครับ ประตูเดิมนะครับผมนี่ประตูเดิมครับ ไม่ได้ฝืดอย่างเดียวนะครับฝืดมาก โอ้ โอ้โห โอ้ช่างใหญ่ อืมครับ เศษดินหินทรายครับอยู่ตรงนี้หมดเลยครับผม เดี๋ยวชุดนี้เราก็จะตั้งรางให้ใหม่ยกรางขึ้นแล้วก็เปลี่ยนประตูชุดใหม่ให้เทรางใหม่ให้นะครับผม ไม่ต้องห่วงครับ สวยงามลื่นปื๊ดแน่นอน
ครับผมชุดนี้ก็เป็นประตูรั้วชุดเดิมนะครับผมที่ เรายังไม่ได้แก้ไขครับ ประตูรั้วก็ค่อนข้างที่จะหนักเอาการเลยครับน้องหมาอยู่แทนเจ้าของบ้านแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ก็เลยต้องทำประตูรั้วใหม่นะครับเลื่อนไม่ได้ด้วยเลื่อนยากมากครับช่างเจมจัดให้เลย รางเดิมครับอยู่เตี้ย บ้านอยู่สูงนะครับบ้านค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็รางเตี้ยเวลาฝนตกก็น้ำพัดพาพวกเป็นเศษทรายเศษหินมากองที่ราง เวลาเราเลื่อนก็มีปัญหานะครับล้อติดกับพวก พวกอุปสรรคพวกหินพวกทรายพวกเนี้ยทำให้เลื่อนมีปัญหาแล้วก็ ต้องการแก้ไข อย่างด่วนนะครับผมคุยกับลูกค้า <laughs> ทีนี้ประตูที่เราทำให้ก็เป็นประตูเหล็กนะครับชุบ กัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับระยะห่างก็ประมาณสี่เซนหมาเข้าไม่ได้แน่นอนครับ สีที่ใช้ก็เป็นสี Lobster ทรี in วัน ครับผมกึ่งเงาครับ ไม่ต้องรองพื้น เป็นสีทับหน้าและสีจริง ได้เลยนะครับสีหนามากสวยงามแล้วก็พ่นง่ายมากๆนะครับแนะนำเลยตัวนี้ สวยงามครับผม ระยะเวลาการทำงานก็ประหยัดระยะเวลาการทำงานเยอะมาก อ่ะใส่หลังรถมาเลยครับ รถกระบะครับ สามเมตรแปดสิบเองสบายๆนะครับผมน้ำหนักไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ ปกติช่างเจมก็บรรทุกแบบนี้อยู่แล้วนะครับหกเมตรก็บรรทุกมาแล้วครับไม่มีปัญหา เดี๋ยวไปตั้งรางกันละกัน อันนี้เราตั้งรางแล้วนะครับเรายกรางเหมือนในคลิปที่ที่บอกมาข้างต้นนะครับ ว่ารางเรายกไม่เท่ากันนะครับผม เดี๋ยว เงี้ยครับเรายกท้ายแปดเซนเออหัวแปดเซนท้ายสี่เซนครับก็ ช่วยๆกันครับผมคนละครึ่งทาง ดูท้ายคลิปได้นะครับ ก็จะมีที่เราถ่ายคลิปให้ดูอยู่ ก็กว่าจะได้อย่างนี้ก็โอ้ปวดหัวเลยครับผม เพลาใช้เพลาสีหุ่นตันนะครับเพลากลม เพลาสีหุ่นตันกลมนะครับก็เชื่อมไป support วางลงไปด้านล่าง เชื่อมจากเชื่อมจากไอ้ รางเดิมนะครับแต่เราต้องดึงเชือกหาระดับให้ดีๆนะครับผม แล้วก็ทำให้รางมันตรงด้วยเนาะว่าถ้ารางมันโค้งมันก็จะมีปัญหาในการเลื่อน ความ smooth หรือ เลื่อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็มันจะเบียดซ้ายเบียดขวานะครับพยายามตั้งรางให้มัน ได้ระดับมากที่สุด นะครับก็ไปลากทรายมาเลยครับผมก็ กลัวกะพลาดนะครับ เล่นลำรถเลยครับผมครึ่งคิวสามร้อยบาท <laughs> จัดเต็มเลยครับ ปูนสองลูกนะครับผมก็จัดเต็มเลยเท ก็ปูนทรายครับผม อันนี้เราก็ใส่ตัว support เพื่อจะให้ความแข็งแรงอีกรอบหนึ่งก็ใส่ตัว support เกือบเกือบเกือบทุกจุดนะครับสามสิบเซนสามสิบเซนนะครับผมใต้ราง นี่ก็เป็นรางยาวทั้งหมดที่เราตั้งไว้นะครับถ่ายให้ดูด้านใน ข้างกำแพงนะครับผม อ่าทีนี้ก็เทรางเสร็จปุ๊บฝนจะตกครับนี่ ผ้าเต็นท์คลุมไว้พรุ่งนี้กลัวว่าหน้าหน้าปูนจะเละอ่ะ ไปดูกันครับว่า พรุ่งนี้เช้า ปูนของเราและรางประตูของเราจะออกมายังไงนะครับเมื่อคืนฝนตก ไปดูกันครับ
นะครับนี่ก็เป็นประตูที่เราทำการแก้ไข จนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองเลื่อนกันนะครับนี่ ลื่นปลื้ดนะครับนิ่ม นะครับ นี่ เอาเปิดครับผมเปิดดอย เบาๆเลยนะครับไม่ได้ใช้กำลังอะไรมากมายในการเปิดเลยนี่ ด้านใน เงียบด้วยนะครับ ครับเพราะว่าบูท บูทประคองของเราจะเป็นบูทลูกปืนนะครับแบบลูกปืนแบบนี้มันจะเงียบแล้วก็ลื่นนะครับผม ล้อก็เป็นล้อลูกปืนเหมือนกันนะครับก็ชุดนี้เรา <coughs> เรายกรางขึ้น เรายกรางขึ้นอยู่ แปดเซนครับ ด้านหลังเรายกอยู่สี่เซนนะครับด้านนู้นเพราะว่าไม่สามารถยกเท่ากันได้เพราะพื้นที่มันเอียงนะครับมันเอียงมาจากตรงนู้นนะครับเพราะถ้าเราจะยกให้เท่ากันให้ได้ระดับเลยเป๊ะเนี่ย เอ่อ มันจะมีปัญหาในการเทปูนตรงนี้แล้วก็ ประตูนะครับถ้าเรายกให้เท่ากันปุ๊บเนี่ยมันจะเอียงมากแล้วมันจะดูเอียงมากเลยนะครับผม เนี่ยแค่แค่ตรงนี้นี่มันก็ก็ดูเอียงแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่าเรายกเรายกช่วย เรายกช่วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ระดับเนี่ยถ้าเอาจริงๆระดับตรงนี้นี่ไม่ได้ไม่ได้ระดับนะครับมันจะต่างกันอยู่ประมาณสี่เซน ถ้าเอาระดับเลยเอ่อตัวตัวเนี้ยมันจะขึ้นมันต้องขึ้นสูงไปอีกนะครับผม เราก็เลยแบ่งกันคนละครึ่งทางนะครับอ่า ก็เลื่อนใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าหลักจริงๆแล้วเราต้องทำให้มันได้ระดับนะครับแต่ตรงนี้พื้นที่กำหนดก็มันเอียงมาจากตรงนู้นนะครับนี่เอียงไปเลย นี่คือเอียงพื้นเอียงไปเลยนะครับถนนเอียง คือพูดง่ายๆถ้า ถ้าตรงเนี้ยถ้าถ้าตั้งรางตอนแรกๆอะถ้าเราไม่ได้ตั้งรางเอาระดับอะเอาอ้างอิงจากจุดเดิมของเขาอะประตูมันจะเลื่อนเองหมดเลยปึ้งติดเองหมดเลยอ่าตรงนี้ครับ ยกรางขึ้นแล้วก็เทนะครับ ใส่ท่อระบายน้ำให้แล้วนะครับผม ทั้งหมดแล้วครับ ลื่นนะครับผม ใช้งานสะดวกมากนะครับดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ โอ้ยเบรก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 อ่านี่ นี่ ลื่นปื๊ดครับผม อ่าโอเคครับผม ปกติประตูมันจะไม่ไหลขนาดนี้นะครับมันจะไม่ไหลเองว่าพื้นมันเอียงหน่อยนึงก็ แต่ก็พอพอช่วยกันคนละครึ่งครับผมอ่ะ โอเคครับ สนใจติดต่อได้นะครับผมทางเพจเหล็กดัดมุ้งลวดเชียงใหม่นะครับผมทางทีมงานช่างเจมส์ยินดีให้คำปรึกษาและ บริการนะครับผมโอเค
Stop!